ครับวันนี้ช่างเซ้งมานำเสนอนะครับชุดซ่อมบำรุงนะครับของดราก้อน สองพันห้า นะครับก็ที่ทำคลิปอยู่ประจำนะครับก็อาจจะเห็นหลายๆคลิปนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวรถก็จะเป็นคนละคันนะครับคันนี้ลูกค้ามาจากประจวบอ่านะครับห้าแปดเจ็ดสามนะครับประจวบนะครับก็เอ่อ คันนี้ลูกค้าใช้งานมาก็โอ้โหน่าจะประมาณยี่สิบปีกลางๆนะครับอ่าหรือปลายๆนะครับเพราะว่าดราก้อน สองพันห้า เทอร์โบนะครับก็จะประมาณปี เก้าเจ็ด เก้าแปด อ่าถ้าเป็นเครื่อง สองพันแปด ก็ประมาณปี เก้าเก้า อ่านะครับปี เก้าเก้า สองพัน นะครับที่เป็นเครื่องดราก้อน สองพันแปด สี่ เจ ดี ตัวนี้เป็น สี่ เจ เอ สองพันห้า นะครับส่วนพอเป็นปี อ่า สองพัน หรือ สองพันหนึ่ง ก็จะมีดราก้อน สามพัน ปั๊มไฟฟ้านะครับเพิ่มขึ้นมาอ่านะครับรถก็ ใช้งานได้ดีนะครับรถแคปโอ้สีสวยมากอ่านะครับสีจะออกเทาๆอมฟ้าๆนะครับก็มาจัดชุดไล่ข้างซ่อมบำรุงระบบน้ำนะครับแล้วก็รีโนเวทห้องเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่อง VIP นะครับเปิดฝาวาล์วเช็ควาล์วแก้ท่อหายใจนะครับโอ้สารพัดนะครับหลายๆรายการอ่านะครับแล้วก็รุ่นนี้อ่าที่เป็นเครื่อง สองพันห้า สี่ เจ เอ กับ สี่ เจ บี เทอร์โบเขาจะ port เล็กรูเล็กนะครับคุณพี่ลูกค้าเจ้าของรถก็สั่งจัดชุดเทอร์โบ port โตไปเลยนะครับเพื่อระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์นะครับเครื่องติดแล้วเสียงยังนิ่มดีอ่านะครับมีเขกบ้างนะครับวาล์วอาจจะมียันบ้างนะครับก็เดี๋ยวช่างเซ้งดูแลจัดการให้อ่ะเรามาดู ทำไมถึงต้องรื้อระบบนะครับเพราะว่ารถอายุการใช้งานหลายสิบปีแล้วอ่านะครับท่อน้ำนี่โอ้โหนี่ไม่ต้องคุยกันเลยนะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำสิบรอบอ่านะครับแล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไรดีอะ คราบสนิมหรือคราบตะกันนะครับที่มันอยู่ในระบบเนี่ยนะครับ เออมันก็ออกไปตันอีกนะครับบางทีเราไปจับท่อเนี่ยบีบไม่ลงเลยนะครับพอบีบปุ๊บมันจะดังกรอบนะนะครับพอดังกรอบนี่นะครับมันก็จะล่อน อ่านะครับ ชุดพวกนี้มันก็จะล่อนไปอุดตันในหม้อน้ำ อ่านะครับเพราะนั้นโอ้โหเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับแตกระแหง นะครับโอ้โหอย่างกับ อย่างกับแบบว่าพื้นดินแตกระแหงเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับดูนะครับเพราะนั้นเวลาเราทำเราก็ต้องรื้อระบบแล้วก็ท่อต่างๆเตรียมที่จะระเบิดนะครับเวลาเราเดินทางไกลมันก็ไม่น่าจะสบายใจนะครับเพราะว่าเนี่ยเตรียมที่จะระเบิดเตรียมที่จะปุ๊ออกมาอ่านะครับเพราะนั้นก็อันตรายมากนะครับจุดรั่วซึมหลายๆจุดนะครับไม่ใช่ว่ามันเห็นเราซึมอันนี้เราก็ไปเปลี่ยนอันนี้นะครับช่างมองว่าคือมันมันไปทั้งระบบนะครับเวลาเก็บเราก็เก็บทีเดียวเวลาเราไปไหนวิ่งทางไกลจะได้สบายใจไม่งั้นเวลาน้ำแห้งเครื่องฮีทพังเวลาโอเวอร์ฮอนเครื่องทีก็หมดหลายเงินหลายตังค์อยู่นะครับอ่าและอีกอย่างหนึ่งพอเวลาเราไปฟิตมันก็บางทีอาจจะไม่ได้อะไรแท้บ้างอะไรบ้างนะครับอ่านะครับเพราะนั้นโอ้ท่อยงท่อยางนี่แข็งปังเลยนะครับกรองอากาศเดี๋ยวช่างเปลี่ยนให้นะครับก็ รถน่าจะมีอุบัติเหตุมานะครับมีมีโดนมาอ่านะครับกองกองอากาศนี่เขย่าคุกคักคุกคักเลยนะครับเดี๋ยวช่างจัดการเปลี่ยนให้นะครับปั๊มน้ำก็สนิมท่วมแล้วนะครับมันโครกโครกด้วยอ่านะครับโอเคก็เดี๋ยวช่างเซ้งจัดการปั๊มน้ำคอใหญ่หลายๆคลิปอาจจะได้เห็นแล้วนะครับ ปั๊มน้ำคอเล็กคอใหญ่อ่านี่เห็นชัดเจนไหม อ่านี่นะครับ จะแข็งแรงทนทานนะครับบ่าลูกปงลูกปืนอะไรก็จะใหญ่กว่ากันอ่านะครับนี่นะครับปั๊มน้ำคอใหญ่อ่า อ่านี่นะครับ ส่วนชุดเทอร์โบ ของเดิมนะครับ นี่รูเล็กมากนะครับสองนิ้วช่างปิดสนิทเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอเสียที่ออกมานะครับมันก็จะสะสมความร้อนอ่านะครับขับแปดสิบเก้าสิบก็จะไม่เป็นไรอ่านะครับอันนี้ต่อลูกสูบนะครับมีสี่ลูกนะครับพอเรารวมกันปุ๊บก็ ออกมาตรงนี้นะครับมันจะร้อนนะครับประกงประเก็นเนี่ยแลบอ่านะครับนี่นะครับมันจะร้อนนะครับสองนิ้วปิด แน่นเลยเนี่ยประกงไอประเก็นไอเสียนี่ครับแลบนี่นะครับแลบแลบบนแลบล่าง เอ่อออกโค้งก็มีรอยร้าวแล้วนะครับเพราะว่า ไอเสียมันร้อนนะครับมันออกระบายไม่ทันนะครับก็มาจัดชุดเทอร์โบพอร์ตโต นี่นะครับเอาไอเสียใหม่ๆนี่นะครับสามนิ้วอ่านี่นะครับสามนิ้วลงได้เลยนะครับ อ่าโอ่งโตคอท่อประกงประเก็นชุดอ่าอันนี้อะไรไล่ข้างซ่อมบำรุงระบบน้ำหม้อน้ำมีเนียมใบใหญ่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับเอ่ออันนี้บางอย่างก็อาจจะติดมาไม่หมดนะครับเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวเราต้องค่อยๆประกอบเข้าไปอ่ามาดู นี่รั่วซึมนะครับฟิล์มคอหน้านี่นะครับ ประกงประเก็นแลบหมดแล้วอ่านี่นะครับถ้อยดงถ้อยดีเดี๋ยวจัดการล้างถ้อยดีด้วยนะครับหัวฉีดไปไหนเอ่ยนี่หัวฉีด นี่นะครับท่อยางหัวชงหัวฉีดก็หมดสภาพอ่านะครับหัวฉีดก็มีรั่วแลบนี่นะครับโอลงโอลิงปิ้นเลยนี่นะครับ ก็เดี๋ยวช่างเซ้งดูแลจัดการให้อ่านะครับอ่าเราตามมาดูนิดนึง ทำไมถึงต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง VIP นะครับเพราะว่าเขม่ามันอยู่ในนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวเราก็ล้างกระดุมกระเดื่องล้างตะเกียบอ่านะครับแล้วก็เปิดฝานงฝาหน้านี่นะครับ แล้วก็เช็คเฟืองเอ่อดากอนเป็นเฟืองละเอียดลูกปืนจะเล็กนะครับมันจะมีลูกปืนตัวนี้ชอบเสีย อ่านะครับก็นี่ช่างก็จะแนะนำไว้นะครับอ่าถ้าได้ยินเสียงเครื่องเพี้ยนเพี้ยนแปลกๆคอกแคกคอกแคกนะครับแถวแถวหน้าเครื่องนะครับให้ลองเปิดฝาหน้า เอ่อเขาเรียกเฟืองน่าจะเฟืองอำนวยอ่าประมาณนั้นนะครับมันจะเป็นเฟืองที่ ไปต่อจากปั๊มนะครับมันจะมีซับเสียงนะครับเอ่อตัวนี้ลูกปืนมันเล็กมากนะครับบางทีจะอาจจะชอบแตกอ่านะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคกเราก็รื้อตัวนี้นะครับส่วนเอ่อมูเล่หน้าเราก็ต้องตรวจเช็คบางทีถ้าเป็นมูเล่เทียมมันจะแกว่งไอซีลคอหน้าก็จะเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับอาจจะรั่วนะครับก็เราก็หาซื้อมูเล่แท้ๆมาใส่หรือบางทีลูกมูเล่แท้เนี่ยมันจะมีลูกยางนะครับถ้าอายุการใช้งานนานๆแล้วนะครับบางทีลูกยางมันรูดอ่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นปัญหาความร้อนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็ตรวจเช็คมูเล่อ่ามูเล่ไปไหนเอ่ยนี่ครับมูเล่ นี่นะครับ รถที่หลายๆแสนโลนะครับช่างก็แนะนำน่าจะเปลี่ยนไปเลย อ้าวอันนี้เป็นมูเล่ มูเล่ไม่แท้อ่านะครับเพราะว่ามูเล่แท้จะมียางนี่อันนี้ไม่มียาง นี่นะนี่ไม่มียางเป็นเหล็กกลึงอ่าเดี๋ยวช่างเซ้งดูแลให้ นะครับ ดูให้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นมูเล่แบบนี้จะชอบรั่วอ่า โอเคอย่างอื่นก็นี่นะคอท่อก็โมมานะครับเดี๋ยวช่างเซ้งดูแลจัดการให้นี่นะครับมีคอท่อแต่งมาประกงประเกงแรกอ่านะครับก็เดี๋ยวรีโนเวทห้องเครื่อง ใส่แผ่นกันลงกันร้อนนี่หม้อน้ำเดิม ยกไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับหนักมากอ่านะครับไปชั่งกิโลน่าจะได้เยอะนะครับอันนี้แผ่นกันร้อนนะครับ ท่านใดหาซื้อแผ่นกันร้อนไม่ได้อ่านะครับก็แวะมาหาช่างเซ้งได้นะครับอ่าแผ่นกันร้อนดากอนอ่านะครับก็แปลงใส่ ที เอฟ อาร์ ก็ได้นะอ่าโอเควันนี้ก็แนะนำ จุดซ่อมบำรุงอ่านะครับแล้วก็ทำคลิปรายงานคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับว่าช่างลงมือแล้วนะครับงานเดินแล้วนะครับเพื่ออ่า ส่งไลน์อ่านะครับลูกค้าที่เอารถมาจอดนะครับช่างก็จะทำคลิปส่งไลน์ว่าขั้นตอนการรื้อไปถึงไหนแล้วอ่านะครับตอนนี้ก็เราก็รื้ออะไหล่ออกมาแล้วก็จัดอะไหล่เตรียมที่จะประกอบนะครับก็เดี๋ยวช่างเซ้งดูแลจัดการให้นะครับลูกค้าต่างจังหวัดจากประจวบคีรีขันธ์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ในช่องเพจ Facebook และช่อง YouTube นะครับ Seng Turbo Chonburi นะครับ เอส อี เอ็น จี นะครับเป็นกำลังใจให้ช่างแนะนำและก็นำเสนอการซ่อมบำรุงในรถยุค เก้าสิบ นะครับปั๊มสายสายไฟเส้นเดียวดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับอ่าโอเคอนุรักษ์นะครับขอบคุณมากครับ